สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับผม วันนี้ผมว่าว่าที่กับผ้าพี่ผ้าน้องนะครับ มาเบิงฟาร์มงัวนะครับผมเป็นงัวบรามันนะครับเลือดร้อยนะครับผมเพิ่นเพิ่งเริ่มนะครับผมเพิ่นเพิ่งเริ่มทำคอกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิงบรรยากาศคอกงัวบรามันเลือดร้อยที่เพิ่นเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับผมเพิ่นเพิ่งเปลี่ยนจาก แนวทางการเลี้ยงลูกผสมบรามันนะครับผมแนวความคิดเดี๋ยวผมก็คงสิได้พาพี่พาน้องมาถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ เอาครับผมวันนี้ก็มาหูจักกันกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ ก็เป็น วัยรุ่นนะครับ ยุคใหม่นะครับ ใจรักเกษตรกรการเลี้ยงวัวนะครับ ผมเพิ่นมีแนวคิดจังไดในการเลี้ยงวัวนะครับเขาได้มาหูจักเพิ่นเลยนะครับ เอาให้แนะนำตัวกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผม พลครับ SKR ครับ สาเกตุฟาร์มครับ
สื่อฟาร์มสื่อว่าไหนครับสาเกตฟาร์มเหรอครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับน้อง เพิ่นก็มีแนวคิดในการเฮ็ดฟาร์มนะครับ อันนี้คือลงทุนทุกอย่างนี่ก็คือได้ข่าวว่าเฮ็ดรวมกันกับพี่กับน้องกันบ่ครับ
กับพี่อำครับผม
อ๋อนี่ครับก็พี่ชายเพิ่นนะครับ ผมเอาที่ไปที่มาของฟาร์มในการก่อตั้งฟาร์มนี่มีแนวคิดจังไดครับผมในการเฮ็ดฟาร์มงัวเลือดร้อยนะครับผม
เอ่อ จากแต่ก่อนเลี้ยงลูกผสมนะครับ มันก็ เมื่อย เมื่อยอะครับ แล้วก็ ปีหนึ่งมันก็ให้ลูก เท่าเท่ากันนะครับ ก็เลยหันมาเลี้ยงจั่งซี้ดีกว่าครับ
ครับ
ผลกำไรมันดีกว่ากัน
ครับผมเริ่มเฮ็ดฟาร์มมาได้โดนไหมครับประมาณเท่าไหร่ครับเริ่มเฮ็ดเลือดร้อยนี่ครับ
เลือดร้อย นี่อีกสองมื้อครับครบสองปี
เอาอีกสองมือครบสองปีนะครับ
ครับผม
คอกนี่เฮ็ดเฮ็ดแล้วจะโดนไหมครับประมาณ
ประมาณห้าหกเดือนได้
อ๋อแล้วประมาณห้าหกเดือนนะครับผม นี่นะครับคอกเพิ่นลงทุนหลายมาได้ครับคอกทั้งหมดนี่นะครับที่เฮ็ดนะครับโรงเรือนของงัวนี่ครับของคอกนี่ครับ
ประมาณเกือบ เกือบสามแสนครับ
เกือบสามแสนนะครับผมนี่ครับตามที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งนะครับ หลังคานะครับแล้วก็มีร่างนะครับนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเพิ่นเบิ้งงัวนะครับเบิ้งแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาถามเพิ่นเบิ้งนะครับว่าอนาคตเฮ็ดฟาร์มนี่เราสิไปจังไดนะครับผม เดี๋ยวผมให้เพิ่นพาเบิ้งงัวนะครับ แนะนำ น้องครับตัวแรกนี่นะครับแนะนำตัวแรกกันเลยครับเจ้าของงัวคนแนะนำนะครับ
ไอ้ ตัวนี้ครับ บราวนี่ครับ เป็นลูกของสตีฟโฟร์ มีลูกมาแล้วครับตัวหนึ่ง
อ๋อมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
อายุหลายปานใดแล้วครับงัว
อายุประมาณ มันเป็นงัวของพี่ครับมาฝาก ฝากให้เฮ็ดท้องให้
อ๋อฝากให้ผสมให้เห็นไหมครับ พี่น้อง อันนี้ท้องว่างนี่ว่าผสมแล้วครับเนี่ย
ท้องว่างอยู่ครับ
นี่ท้องว่างนะครับเพิ่นเอามาไว้เตรียมผสมนะครับ มาพี่เพิ่นมาฝากไว้นะครับ เบิ่งตัวต่อไปเลยครับในคอกนะครับ อันนี้จะ นี่นี่เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับเพิ่นเฮ็ดคอกนี่เป็นเลือดร้อยแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ครับ เนเน่ครับ ทีบาร์สิบแปด
ชีบาสิบแปดนะครับ
ครับ เป็นลูกวิน
ลูกวินเชสเตอร์มั้งครับ
ครับผม
อืมแม่เพิ่นเลยครับ
แม่เป็น พี เอส หกสิบห้าครับ
อืม ที เอฟ หกสิบห้านะครับ อายุรายไปได้แล้วครับ
อายุสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับ ยังไม่ได้พอพ่อผสมมันปะครับ
ตัวนี้ทำประกวด
อ๋อนี่งัวเฮ็ดประกวดนะครับ ลงยางมาจากสนามแล้ว
เอ่อ สี่สนามครับ
อ๋อยางมาสี่สนามแล้วนะครับ
ครับ
สนามล่าสุดอยู่ทางไหนครับ
บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับไปยางสนามประกวดที่บุรีรัมย์มาแล้วนะครับสิบแปดเดือนนะครับนี่งัวเป็นเพศประกวดนะครับ ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ วีต้าครับ เป็นลูกสี่หกหกครับ เพิ่งผสมผ่านรอบแรก
อืมเพิ่งผสมพันธุ์รอบแรกนะครับผสมพอได้ครับ
ใส่จูดไปครับ
อ๋อใส่จุดนะครับ อายุรายไปไหนแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนนี่คือพ่อผสมแล้วนะครับ ลูกแรกนะครับผสม เพิ่งผ่านรอบแรกเนาะ
ครับ
ยังไม่ทันได้เช็คนะครับ
ผ่านรอบแรกได้ สามมือครับ
ผ่านรอบแรกได้สามหมื่นแล้วนะครับเดี๋ยวรอเช็คนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสองรอบพร้อมนะครับติดตรวจท้องพร้อมมั้ยนี่มีมีหมอตรวจท้องพร้อมปะ
มีครับ
สามตัวแล้วนะครับพี่น้อง นี่นี่เพิ่นเป็นข้อที่ เพิ่งเริ่มใหม่นะครับทุกอย่างคือการลงทุนนะครับเดี๋ยวต้องถามตัวเลขว่าเพิ่นลงทุนมาหลายปานใด <laughs> เดี๋ยวนะครับเบิ่งครบทุกตัวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ
เอ่อตัวนี้ แซลมอนครับ
แซลมอนนะครับ มาสายใดครับ
เอ่อ ของ เอส พี แปด นะครับ
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง เอส พี แปด นะครับผม
ครับ
เอส พี แปด นะครับ อ่าศูนย์นะครับผม ครับ
พีโอ พงสวัสดิ์
ครับอายุหลายปานใดแล้วครับ
ตัวนี้มัน มีลูกที่สองอยู่ในท้องครับ
อ๋อลูกสองอยู่ในท้องนะครับผม
ครับ
ลูกแรกเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับเพิ่นให้ให้ลูก
ตัว ให้ลูกเป็นตัวเมียครับ
ให้ลูกเป็นตัวเมียมาครับอืม
ท้องกับ แจ็คตองหนึ่ง
อืมอันนี้ใส่ยังมากครับแม่เพิ่น
อันนี้ใส่เอ็กซเรย์พ่น
เอ็กซเรย์โคนนะครับผม
แจ็คตอง
อันนี้ใส่เอ็กซเรย์โคนนะครับท้องในห้าเดือนแล้วนะครับ อันนี้ลูกตัวที่สองของเพิ่นได้ท้องนะครับผมอันนี้ให้ลูกมันตัวหนึ่งแล้วนะ ครับ งามนะครับแต่ตัวนี้นะครับน้อง
ตัวนี้เป็นลูกผสม
ตัวนี้เป็นแม่ลูกผสมมันป่ะครับ
ของพ่อกับแม่เอามาเลี้ยง
อ๋อนี่นะครับคือตัวเริ่มต้นเล่นป่ะครับนี่
ครับ
นี่นะครับแนวความคิดเพิ่นเริ่มต้นจากงัวแม่นี่นะครับผมให้ลูกแม่ตัวเหรอครับงัวแม่นี่
นี่ให้มาสามนะครับ
ตัวที่สามคือตัวนี่เห็นป่ะครับ
ตัวครับผม
อ่านี่ครับพี่น้อง อันนี้คือลูกเพิ่นนะครับ อันนี้ใส่พออย่างมากครับลูกออกง่ายแบบนี้
เที่สอง
เค เอ เค ซี สองหนึ่งนะครับผม เค ซี สองหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ลูกตัวที่สามแล้วนะครับ ให้ลูกตัวแม่นะครับ พี่น้องสังเกตยังไงบ้างครับ หางขาด <laughs> อันนี้ครับเป็นความผิดพลาดของเพิ่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นไม่ได้จับแยกนะครับนะครับ แม่ก็เลยเหยียบหางนะครับ ก็คือนอนอยู่พื้นปูนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงเฮ็ดคอกปูนนะครับ ก็ต้องคือความเป็นไปได้นะครับ โดยปกติแล้วก็ต้องแยกกันว่าครับ
ครับ
ต้องแยกนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงแม่อาจจะเหยียบหางได้นะครับ นี่ครับ เบิ่งการให้ลูกกันนะครับ งัวแม่นี่นะครับ งามนะครับ เปิดไลฟ์มาได้ไหมครับ ลูกน้อยนี่ เปิดราคานี่
แปดสิบ
เปิดแปดสิบนะครับพี่น้องงัวแม่นะครับ
ติดจองอยู่ครับ
นี่ครับ เปิดแปดสิบติดจองแล้วเพิ่นว่านะครับมีคนมาจองแล้วนี่ครับแปดสิบนะครับ เนาะ เอาสอบถามนะครับบัดที่นี่ อันเริ่มเฮ็ดคอกมานี่งัวที่มีอยู่ในคอกนี่ลงทุนมาหลายปานใดแล้วนะครับ
เกือบเกือบสามล้านนะครับ
โอ้เกือบเกือบสามล้าน
ทั้ง ครับเพราะว่า
นะครับโอ้นี่ครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากเริ่ม
เพราะว่าเทิงวัวเทิงถมที่เทิงเฮ็ดโรง
เลือดร้อยนะครับ ครับครับ อ๋อเกือบเกือบสามล้านนี่ก็คือทุกอย่างของการเริ่มคอกเนาะครับ
ครับ
เริ่มมาเกือบจะสองปีแล้วหมดไปเกือบสามล้านนะครับสำหรับทั้งถมทีเฮ็ดโรงเรือนแล้วก็ซื้องัวเฉพาะซื้องัวนี่เฉลี่ยตกตัวละจักบาท ซื้องัว
ซื้องัวเฉลี่ย เพราะว่าตอนนั้นมันท้องอะครับ มันท้องบ่
ครับ เฉลี่ยก็ถือตัวละประมาณห้าถึงหกแสน
ครับ
ในการซื้อแม่พันธุ์งัวมาแม่นบ่ครับทั้งงัวก็นี่คือถัวเฉลี่ยใส่ทั้งตัวที่ท้องกับบ่ท้องทั้งงัวน้อยนะครับผม
ครับ
ทั้งงัวน้อยทั้งตัวที่ท้องแล้วก็บ่ท้องอันนี้คือเพิ่นถัวเฉลี่ยนะครับ ถ้าเป็นงัวน้อยส่วนมากมาตรฐานที่เฮาซื้อเข้าฟาร์มถือตัวละจักบาทแต่งัวแบบว่างัวน้อยที่เริ่มมาเริ่มของฟาร์ม
วัวน้อยหย่านมครับ
ครับประมาณตัวจักบาท
ประมาณสองแสนห้า
อ๋อสองแสนห้านะครับผมอันนี้ซื้อมาเข้าคอกนะครับผม แล้วก็เพิ่นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับส่งไปใส่เกาะตัวหนึ่งยังบ่อยู่ในคอก
ตัวหนึ่งอยู่กับพี่จ่าโจครับ เซรีน่าศูนย์หนึ่ง
อ๋อเซรีนาศูนย์หนึ่งนะครับผมเก้าเดือนนะครับส่งไปเรียนอยู่มาครับไปส่งเขาโรงเรียนนะครับอันนี้ครับพี่น้อง
ครับ
งัวก็มีโรงเรียนเนาะพี่น้อง สำหรับเรียนที่จะงัวที่สิเข้าประกวดนะครับก็ต้องส่งเขาโรงเรียนนะครับเพื่อฝึกการยืนนะครับแล้วก็การเดินนะครับแล้วก็ฝึกนิสัยนะครับผมบ่ให้พยศนะครับเวลาลงสนามนะครับอันนี้เพิ่นส่งเขาสนามสนามอยู่ทางใดก็ที่เอาไปส่งเขาไปเรียนโรงเรียน
เอ่อ อยู่กุฉินารายณ์
อ๋ออยู่กุชินารายณ์นะครับผมอันนี้เพิ่นส่งไป แล้วก็เพิ่นก็บอกว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไฮไลท์ของฟาร์ม
ครับ
ไฮไลท์ของฟาร์มมันบ่ครับสิเข้ามาช่วงเดือนไหนก็ครับไฮไลท์ของฟาร์มเอาล่องล่องเกินให้พี่น้องเบิ่งเลยครับฟังเลยครับ
ครับ น่าจะมีประมาณเดือนมีนาครับ
ประมาณเดือนมีนานะครับผมอันนี้ได้มาจากไสครับ
ครับ อ่า วาย แซด ครับ จากพี่หมอพีครับ
อ๋อวายแซด อ๋อหมอพี่นะครับสันติฟาร์มนะครับผม
ครับผม
เป็นงัวแม่ให้งัวผู้ครับ
งัวแม่ครับ
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับจอง
ตอนนี้มันได้ประมาณสี่เดือนเนาะแม่ สสามเดือนกว่า
อืม ประมาณสามเดือนกว่านะครับเพิ่นเพิ่นจองไว้นะครับเพิ่นก็สิเอาคอกยังบ่ทันได้หย่านมนะครับกับประมาณเดือนมีนาจังสิเอาเข้าฟาร์มมานะครับ ผมเพิ่นนะครับ เอาล่อง มีล่องบอกตัวเลขได้บ่ครับว่าได้มาหลายปานใด <laughs> เอาคร่าวๆตัวเลขก่อนนะครับพี่น้อง
เอ่อมัดจำไว้สองแสนครับ
อ่า อ๋อมัดจำไปสองแสน
ราคาห้าแสน
อ๋อราคาห้าแสนมัดจำไปสองแสนนะครับ เป็นเป็นงัวที่ของสันติฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ด
อี ที
เฮ็ดอีทีนะครับ เป็นงัวอีทีนะครับ ผมเป็นงัวเลือดเลือดร้อยอีทีนะครับ ผมเป็นไซส์ของอันใดก็ครับที่สิเอามา
อ่า Winchester ครับ
วินเชสเตอร์นะครับอ๋อคอกนี้เพิ่น มักวินนะครับ มาแล้วสองแม่แล้วนะครับออกสายวินนะครับ อันนี้ก็คือแล้วอนาคตในการเฮ็ดคอกที่ลงทุนไปหลายปานเนี่ยก็คือมองว่าเขาจะทิศทางของคอกเขาจะเฮ็ดไปในลักษณะใดครับ
อ่า ก็ว่าจะเฮ็ดเพิ่มอีกอยู่ครับ อีกปีสองปีก็ต้องเอางัวเข้าอีกครับ
อืมครับแล้ว รายได้แล้วก็กำไรจากฟาร์มที่เฮาที่มีในอนาคตนี่เฮามองว่าเป็นลักษณะของการผลิต
ผลิต ผลิตลูก
คือเป็นแม่บล็อกผลิตลูกแม่นบ่ครับเพื่อที่จะจำหน่ายให้เกษตรกรที่ต้องการที่จะเฮ็ดฟาร์มแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดฟาร์มแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
อนาคตเฮาก็คือสิมีฟาร์มใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับ
เอาบอกที่ตั้งฟาร์มนะครับ ถามมาตั้งโดนนะครับ ที่ตั้งฟาร์มยังไม่ได้ได้ถามเลยนะครับ
อ่า ตั้งอยู่บ้านดอนกอกครับ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาครับผมใครอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นนะครับ หรือว่าอยากมาจับจองลูก อยากมาจับจองงัวท้องไว้นะครับ ผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับก็อนาคตก็คือที่เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เกษตรกรบ้านเฮาบ่ต้องไปหางัวเลือดร้อยอยู่ไกลเนาะก็คือมีคอกเพิ่นมาเฮ็ดนะครับ ผลิตลูกขายได้นะครับใครอยากลองเลี้ยงเบิ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น แล้วก็มาศึกษานำกันได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับโดยว่าว่าที่นะครับก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ แนวทางการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ แล้วก็อนาคตในการพัฒนาของฟาร์มงัวเพิ่นนะครับที่ลงทุนไปหลายปานนี้นะครับกำไรสิมาจากไสนะครับต้นทุนสิได้ขึ้นจังใดนะครับเพิ่นก็วางแผนไว้ว่า ตามที่เฮาสัมภาษณ์ก็คือเพิ่นว่าจะเริ่ม นะครับ ผลิตลูกขายนะครับ ผม เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ ต้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ใน ต่อๆไปถึงว่าไฮไลท์ของคอกมานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่างัวเนี่ยราคาห้าแสนนะครับ ความงามนะครับ เป็นจังไดนะครับ ผม เอาสำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ